จริงๆ ถ้าเราจะจัดการน้ำชาวบ้านท่าจีนเนี่ยเขาค่อนข้างรับสภาพนะคะ ต้องใช้คำว่ารับสภาพนะคะเขาอยากรู้ว่าตกลงข้างบนเนี่ยปล่อยน้ำเท่าไหร่ น้ำมันจะมาถึงเขาตอนไหน อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่รู้
ที่ตำบลมะละกำเนี่ยจับมือกัน5ตำบลเนื้อที่ประมาณ 3-4 หมื่นไร่แต่ถามว่าถ้าน้ำมันพังเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ได้เสียหายแค่ 3-4 หมื่นไร่เพราะน้ำมันจะเข้าไปถึงพื้นที่เศรษฐกิจชั้นในของจังหวัดนครปฐมคือจะไปสุดก็คงแต่แถวองค์พระ ก่อนที่น้ำทะเลจะหนุนเนี่ยมันจะมีที่เราสรุปไว้ก็คือประมาณ248ครัวเรือนในพื้นที่ของตำบลมะละกำที่ได้รับความเสียหายแต่ณปัจจุบันนี้มีเพิ่มมาอีกเกือบ20หลังคาเรือน
ท่วมมาเดือนฝ่าแล้วค่ะ
ตั้งแต่ตุลาป่ะคะ
ค่ะตั้งแต่ตุลา
ตั้งแต่ที่ทุ่งเจ้าพระยาท่วมเราก็เริ่มท่วมแล้ว
ค่ะ เริ่มท่วมแต่ตอนนั้นยังไม่เยอะตอนนั้นก็แค่นี้ตอนนี้ก็แค่นี้แล้วค่ะ เราต้องคอยดูดน้ำตรงนี้ออกแต่ในบ้านเราลุยอยู่ได้เพราะว่าเราทำหนุนจากพื้นบ้านอีก60 เซนแต่เดินในบ้านก็อย่างนี้เลยค่ะเขาต้องค่อยๆปล่อยมาทีหน่อยอย่าให้ระบายมาเยอะอย่างเงี้ย
คือถ้าข้างบนเขาค่อยๆปล่อยแล้วก็บอกข้างล่างด้วยว่าช่วงวันนี้น้ำเดินทางมาใช้เวลา2วันน้ำจะขึ้นอีก5เซนนะเราก็จะพอเตรียมตัวได้ใช่ไหมคะพี่แต่เราก็ไม่อยากให้มาเนาะ
เตรียมตัวได้ ใช่เพราะว่ามันลำบากเนาะถ้าแค่นี้ก็ สาหัสแล้วนะ
ใช่ค่ะ จริงๆ ถ้าเราจะจัดการน้ำชาวบ้านท่าจีนเนี่ยเขาค่อนข้างรับสภาพนะคะ ต้องใช้คำว่ารับสภาพนะคะเขาเลือกไม่ได้ เพราะเขาอยู่ทางผ่านน้ำก่อนที่จะไปลงอ่าวไทยเขาอยากรู้ว่าข้างบนเนี่ยปล่อยน้ำเท่าไหร่ เอาตัวเลขจริง ๆ มาคุยกัน แล้วก็ไอ้ที่ปล่อยมาเนี่ยตกลงน้ำมันจะมาถึงเขาตอนไหน อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่รู้ แล้วทำไมไม่มีการเตือน เพราะมันไม่มีระบบที่คำนวณตั้งแต่ต้นทางมาจนถึงน้ำออกไปทะเล จริง ๆ หน่วยงานที่จะดูทุกน้ำคือสทนช. แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเรามีหน่วยงานที่บริหารจัดการอย่างประตูน้ำอย่างเขื่อน อย่างบานระบาย ก็คือกรมชลประทาน สมมติว่ากระเสียวเต็มร้อยก็ต้องค่อยๆ ระบายกระเสียวมา ในขณะที่น้ำท่าจีนเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมาจากเจ้าพระยา อีกสักพักน้ำทะเลขึ้น ชาวบ้านไม่สามารถที่จะรวม3น้ำนี้ออกมาน้ำจะขึ้น10เซนมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ที่กรมชลจะบอกไหมก็ควรจะบอกได้ในระดับหนึ่งแต่ด้วยความที่มันเป็นทุกพื้นที่อย่างเงี้ยคนที่จะบอกได้คือสทนช.
ก็ต้องมีหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่ support ข้อมูลตั้งแต่สถานการณ์ให้สทนช.ซึ่งหน่วยงานนั้นเนี่ยเราก็มีก็คือสสน.ซึ่งสสน.ทำได้ไหมโดยศักยภาพตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมต้องใช้งบประมาณต้องใช้บุคลากรแล้วก็ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานในการที่จะให้ข้อมูลให้แบบไม่หวงเพราะอันนี้มันเป็นเรื่องของประเทศชาติทั้งหมดยังไม่มีแต่เรารู้ไหมว่ามันสำคัญจริงๆรู้เมื่อ4 ปีที่แล้วก็รู้เคยรู้ทำไปทำมาหายไปไหนก็ไม่รู้สทนช.ต้องมาคิดแล้วว่าประเทศไทยต้องมี DSS ระบบสนับสนุนการตัดสินใจเพื่อช่วยในการบริหารจัดการน้ำทั้งน้ำท่วมแบบนี้แล้วก็ทั้งในช่วงที่น้ำแล้งด้วยสสน.ต้องมีระบบ DSS วิเคราะห์ทางเลือกต่างๆภายใต้ข้อจำกัดที่มีส่งต่อให้สทนช.จากนั้นก็เอาทางเลือกที่ดีที่สุดนี้เนี่ยนำเสนอต่อผู้บริหารสั่งการไปหน่วยงานปฏิบัติทั้งหมดคือทำงานออกไปพุ่งออกไปไปยังภาคประชาชนแล้วข้อมูลที่ไปเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์แล้วซึ่งความแม่นยำมันจะดีขึ้นเรื่อยๆภาคประชาชนจะได้ข้อมูลที่มีการกลั่นกรองมีการวิเคราะห์มันอาจจะไม่แม่นในปีแรกๆแต่มันจะดีเรื่อยๆซึ่งประเทศเราไม่มีตรงนี้ พอเรารู้สถานการณ์ที่เป็นปัจจุบันแล้วเนี่ยก็มาคิดกันว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้างและประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่อย่างตอนนี้เขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาต้องรับภาระการที่จะชดเชยให้เขาเพราะในฐานะที่เขาเป็นผู้เสียสละเนี่ยรัฐจะยังไงซึ่งอันนี้มันคุยกันได้แต่มันต้องเป็นในลักษณะของการมีส่วนร่วม